สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้เขามาเฮ็ดหยังครับ
ไม่เห็นหยังครับ
มาเดินระบบน้ำผักหวานป่านะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้เดินระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับ
หลังจากที่เป็นไข้
หลังจากที่มาตัดหญ้าผักหวานนะครับ เป็นไข่นะครับ นี่พิธีกรเขานะครับมื้อนี้ภาคสนามนะครับ นี่ครับ เดินสปริงเกอร์ขึ้นนะครับ ใส่จากเสานะพะ
ว่าพวกนี้ตกจากเสา
น่ะอีเหลือประมาณ6เสาได้อยู่มั้งถึงอยู่ปะ6เสาได้ปะ
นี่ก็มี 1 2 3 4 5 6
6 พอดีนะ
7 เสาเลยละ
เดี๋ยวค่อยซื้อมาเพิ่มมาก็ได้คันว่าพอ น่าสิพออยู่เนาะ
พออยู่ นี่เราขอต่อนั่นแหละพอมั่นใจขอต่อ ขอต่อเลย
อ๋อขอต่อซื้อมา7ขอ นี่ครับนี่เดินไว้แน่แล้วนะครับ หัวสปริงเกอร์ท่อ4หุ่นนะครับ
ก็ได้ใส่อันเดียวนะอันซื้อไม่ก็ได้ใส่อันเดียว
ท่อเมน2นิ้วนะครับ ท่อเมน2นิ้ว เดินสปริงเกอร์เป็นท่อ4หุ่นนะครับยกสูงขึ้นประมาณ1.50 เมตรนะครับ ไว้หดน้ำผักหวานป่านะครับ หลังจากปลูกผักหวานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับปลูกไว้ก็ พายุออกแล้วนะครับแดดร้อนก็ต้องมา หดน้ำนะครับ หดน้ำผักหวานป่านะครับจะได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะครับ นี่เครื่องสูบนะครับ เป็นน้ำ ห้วยเดือนะครับ น้ำคลองนะครับ ใส่คูโบต้านะแล้วก็ ปั๊ม เพลาลอยนะครับใส่สายพานดึงขึ้นท่อ2นิ้ว เดินสปริงเกอร์ นี่เป็นไฮนานะครับนาดำ ตกกาไว้แล้วนะครับ นี่ครับท่อ PVC นะครับซื้อมาเดิน วาล์วบอร์ดนะครับ ไว้เปิดปิด น้ำส่งนะครับเพราะว่ามันสิมี ทาง ที่ปลูกไว้หม่องเก่า กับหม่องใหม่นะครับอีหดหม่องใหม่ก่อนนะครับตอนนี้ นี่น้ำหมักชีวภาพนะ มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของผักหวานนะครับ
โอ้
ที่เสียบไว้นะครับ
พ่อ
แห้งมาก ดินแห้งมากเลยครับ
เข่าไล่หลาย งัด
ไหน
กัน
โอ้ อันนี้ก้า หว่านกล้า เดี๋ยวมาลกกล้านะครับ อาทิตย์หน้านะสิได้ลกนะครับ ลกแล้วก็เอาไปดำพื้นที่ว่างๆนะครับ ได้พนักงานไถนามานะครับนี่ครับ เดี๋ยวสิฝึกไว้นะครับ พนักงานไถนาเรา ต้นแคเอามาหยอดทิ้งไว้ก็เริ่มขึ้นแน่แล้วนะครับ ไม้พี่เลี้ยงผักหวานป่านะครับ
แม่มันเก่าเด้อแม่มันตายตัวรถ เป็นยังไงก็ เป็นบางมือกันเจ้า มันคือหลุมจังวะ ไม่เห็นวะ ไอ้ฮะ ไม่เห็นวะ
ดึงออกได้บ่
เสียบเขาแล้วถอดออกบ่ได้
โอ้ก็ตัวนี้มันบาด
ทากาวบ่
เอายาว ยาว พร้อมบานเด้อ โอ้ยอย่างเนาะ
มันสิต่อแล้วนะครับ รวมเตะ
มันแข็งเอามันแข็ง
แล้วก็แห้งดอก
มันก็ซึมซึมนิดหน่อยแล้วหัว
แน่นบ่พ่อ
ขากันนี่
แน่นอยุ่นปะ เอากาวอุดหม้องนี้ไว้นำแน่นะหม้องแตกๆ
โอ้นั่น
เอาเนินปั้นไว้ก็ได้
อย่างเขาเต็กก็นั่นที่เขาอยู่
ต้น มะรุมนะครับ